สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ All Magical of Love นะคะกับอ้วน วันนี้เราจะมาในหัวข้อเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรนะคะ มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ รับไปแต่สิ่งดีๆเนาะบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ วันนี้สามใบ ใบแรกสิบถ้วย ใบที่สอง เก้าดาบ ใบที่สาม สองดาบนะคะ พลังงานของคุณเนาะ มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมเมถุนตุลกุมคนเกิดวันที่สิบวันที่เก้าวันที่สองวันที่หนึ่งได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัวมากๆเลยเนาะ เป็นคนที่ปกตินี่ทำอะไรเต็มสิบเลยนะ ไม่มีหักเวลาให้ใจใครไปนี่ก็ให้แบบเต็มร้อยไปเลยเนาะ <laughs> เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณมีทางสองทางให้เลือกนะคะกำลังคิดกำลังตัดสินใจนะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้ เหมือนรอข่าวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนเหมือนรอข่าวอะ รอข่าวจากใครหรือจากอะไรบางอย่างนะคะ มีทางสองทางให้เลือกนะคะ ต้องคิดต้องตัดสินใจนะ การตัดสินใจครั้งนี้มันทำให้คุณเครียดมากเลยนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์แปรปรวนง่าย ช่วงนี้ก็จะจุกจิก จู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากไปสักหน่อยหนึ่ง ระเบียบค่อนข้างจะจัดไปสักหน่อยหนึ่ง ด้วยความที่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ บางคนก็มีแบบเรื่องให้เครียดนะคะ เครียดแบบชนิดที่แบบ อ๋อ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ระแวงไปหมด <laughs> หวาดระแวงนะ มากกว่าปกตินะ เออ ช่วงนี้นะคะ ก็มีแค่เรื่องอารมณ์ของคุณเองนะนะคะ ไพ่บอกเนาะ ก่อนหน้านี้ชีวิตก็ดีดี แล้วทำไมถึงพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองเครียดได้ถึงขนาดนี้ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยละกันเนาะ เพราะว่าถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็จะมีผลกับสุขภาพนะคะ ระวังจะป่วย มาดูกันนะคะ เขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไร คนคนนั้นเขาเป็นใคร เดท แฮงแมน หนึ่งดาบ คิงถือไม้ โอ้ย เจ้าร่วง แล้วก็สิบเหรียญนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้เหรอคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบดุๆเนาะ เป็นคนที่น่าเกรงขามนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวใครนะ คนคนนี้ไม่กลัวใคร นิสัยนักเลงนะคะ นิสัยแบบใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวถ้ากูไม่ผิดนะ เอ่อ เดินทางบ่อยไปโน่นไปนั่นมานี่บ่อย หรือถ้าไม่ใช่เป็นลักษณะการเดินทางก็จะเป็นพวกคนในเครื่องแบบคนมียศมีตำแหน่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่สุขภาพร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนสุดโต่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดเราบอกแล้วเขานิสัยนักเลงไปสักหน่อยหนึ่งคิดอะไรแบบมันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นคนคนนี้นะ เป็นคนแปลกๆอ่ะ <laughs> เออนะ เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีบางทีอาจจะดูหยิ่งๆไปสักหน่อยนึงนะ ลักษณะแบบฆ่าได้แต่ยามไม่ได้เลยนะ คนคนนี้ไม่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครจะมาพูดแบบทำให้เขาเสียหายหรืออะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะพูดในเรื่องที่ไม่จริงและทำให้เขาดูแย่นะ ไม่ได้เลยเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนทำอะไรวางแผน เป็นคนที่เก่งเรื่องงานมากๆเลยนะคะ เป็นคนฉลาดเนาะ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่แบบนิ่งๆกันไปหรือเปล่า <laughs> ที่คุณมาถามหาเนี่ยนะคะ เป็นคนมีทรัพย์สินที่ดินมรดกนะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นมากๆเลยทีเดียวนะ คนคนนี้ไม่ค่อยโลเลหรือ หรือว่าลังเลอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆชีพจรเขาลงเท้านะ ถ้าไม่ชีพจรลงเท้าก็เป็นคนในเครื่องแบบที่เราบอกไปแล้วนะ มียศมีตำแหน่งนะคะ เอ่อ เรื่องงานนะ ประสบความสำเร็จแล้ว คนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องเงินนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหา เออ นะ <laughs> แต่คนนี้ดูดุนะ ดุเลยแหละ ไม่มีแบบ ไม่มีซอฟต์เลยอะ คนคนนี้นะคะ ไม่มีไพ่แบบ ไพ่ความละมุนเข้ามาเลยอะ มีแต่ความแข็งกร้าว <laughs> เออ ล้วนๆเลยอะ เออ นะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกัน เขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไร คนคนนี้ ไว้ตายละกระดิ่ง อัศวินถือถ้วย The Star สิบถ้วย ควีนถือถ้วย สิบไม้ เขาวางแผนไว้ยังไงนะคะ เขาอาจจะดูแบบเหมือนนิ่งๆ ดูเหมือนแบบ เหมือนไม่จริงจังหรือเปล่า แต่เขาคิดไว้แล้วนะ เขาคิดไว้แล้วนะคะ รอข่าวอะไรอยู่ เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ ถ้ารอข่าวอะไรจากคนคนนี้ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เอ่อ วางแผนจะชวนไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ จะไปเที่ยวหรอ วางแผนจะไปเที่ยวหรือเปล่านะจ๊ะคนดีเนาะเออเท่าที่เราดูนะเหมือนจะจะจะอยากชวนไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะไปบ้านเขาอะไปบ้านครอบครัวเขาอะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าครอบครัวที่เลี้ยงเขามาน่ะ เออหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นผู้ใหญ่ของเขาเหมือนพาไปรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะเปิดตัว เออพาไปรู้จักพาไปเปิดตัวประมาณนั้นถ้าหากว่าเป็นคนที่เพิ่งคบกันนะคะแต่ถ้าเป็นคู่กันนะคะก็คือคุณมาถามคู่ของของคุณเนาะที่คบกันไปแล้วอาจจะเป็นครอบครัวหรืออะไรนะคะก็มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวนะคะหรือบางทีอ่ะก็อาจจะได้ไปแบบบ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบ้านญาติพี่น้องของกันและกันอะไรประมาณนั้นนะคะมีโอกาสได้ไปค่ะเนาะเออถ้าไปก็คือแบบถ้าคนที่มาเป็นครอบครัวมาถามก็ได้ไปทางบ้านนั่นแหละนะคะ ทุกวันนี้นะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่เนาะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมเนาะรักยังไงมันก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะคะ ชีวิตก็มีความสุขดี เออดูความสัมพันธ์เนี่ยนะคะถ้าคนที่เป็นคู่ก็คือแบบก็ยังรักกันดีอยู่นะคะแต่ถ้าคนที่มีประเด็นกันไปนะคะก็จะมีการกลับมาเคลียร์กันแล้วแหละนะคะกลับมาเคลียร์เคลียร์ใจกันนะคะแล้วก็มีข่าวดีด้วยในความสัมพันธ์นะคะข่าวมันจะเป็นข่าวดีอะถ้าคุณรอข่าวอะไรจากคนคนนี้นะคะที่แน่ๆเนี่ยมันมีเกณฑ์เดินทางนะคะจะได้ไปนู่นไปนั่นมานี่นะจะได้ไปพบเจอญาติพี่น้องเขาก็ได้ไปเปิดตัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้มันเป็นแบบไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าถามความรู้สึกนี้เขารักคุณมากๆเลยนะคะคิดจะเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวนะคะเป็นคนในฝันเนาะเป็นคนที่เขาหมายปองนะเป็นคนที่เขาแบบ พร้อมที่จะแบกรับทุกอย่างพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนึกออกไหมคะประมาณนั้นเนาะเออกองนี้ดีจังเลยอ่ะมันไปถึงคำว่าครอบครัวไงเออมันไปถึงคำว่าครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ช่วยกันทำมาหากินครอบครัวที่แบบ จะสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นน่ะเออให้มีหน้ามีตาให้มีเงินมีทองให้แบบ ชีวิตมันเจริญเติบโตไปในทิศทางที่มันดีขึ้น อ่า นะคะประมาณนั้นเนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะกับหัวข้อเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะสามใบเนาะ คิงถือไม้ The Lover นะคะแล้วก็สามถ้วยเนาะ พลังงานของคุณนะคะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนเกิดราศีเมถุนแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดวันที่หกวันที่สามได้นะคะลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้เนาะเพราะว่าเราเปิดแค่สามใบนะคะ พลังงานของคุณคุณเป็นคนทำอะไรวางแผนนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องงานแล้วแหละอยู่ในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ เอ่อเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยเนาะเป็นคนที่เอ่อตอนนี้นะคะคุณเป็นคนที่สนุกสนานนะเป็นคนเฮฮานะคะเป็นคนที่มี passion กับเรื่องงานดูพลังงานแล้วคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบ นิ่งๆอ่ะนึกออกไหมอาจจะบางคนนี่ออกจะแอะออกจะแบบเออเป็นเด็ก hyper เลยด้วยซ้ำไป เออ alert alert อยู่ตลอดเวลาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะเป็นคนแบบ คือชอบอะไรที่มันแบบดูสนุกสนานดูเฮฮานะบางคนก็อาจจะชอบแบบไปสังสรรค์นะคะบางคนก็อาจจะเป็นสภากาแฟก็ได้นะ เออกับเพื่อนกับฝูงก็ได้หรืออาจจะชอบแบบจะไปทานข้าวบ้านญาติอ่ะเออบ้านญาติบ้านคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรที่เป็นแบบ หมู่คนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ไปงานมงคลเร็วๆนี้นะคะอะไรสักงานอะไรสักอย่างนี้แหละที่มันเป็นงานมงคลที่มันจะต้องพบเจอผู้คนเยอะแยะนะหรือบางคนก็อาจจะเป็นพวกปาร์ตี้ก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะมีทางสองทางให้เลือกนะคะตอนนี้เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณจะต้องเลือกเนาะจะต้องตัดสินใจนะคะ อยู่ที่คุณเนาะเอออยู่ที่คุณนะคะเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงนะเนี่ยคุณเนี่ย เป็นคนรักเพื่อนฝูงมากๆเลยเนาะเพื่อนฝูงเยอะ กองเนี้ย มาดูกันนะคะเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไร คนคนนั้นเขาเป็นใคร สามถ้วย เจ็ดถ้วย The Magician เอาเอามาสองใบ ควีนถือไม้ แปดถ้วยนะคะคนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้นะคะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากมากเนาะ บางครั้งนะอาจจะเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำไปนะคะคนคนนี้เนาะ เออดูเป็นคนที่แบบวิตกกังวลง่ายมากๆเลยนะคะเครียดง่ายนั่นแหละเนาะกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเลยทีเดียวนะชอบคิดไปไกลอะห้าปีสิบปียี่สิบปีทั้งๆที่แบบมันยังไม่ถึงเลยอะเอออะไรประมาณนั้นเขาไม่อยู่กับปัจจุบันนะคนคนนี้เขาชอบคิดไปไกลนะคะ เออเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเพื่อนฝูงเยอะเหมือนคุณเลยเป็นคนชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวก็ได้นะหรือไม่อย่างนั้นเป็นคนที่แบบชอบพบปะเพื่อนฝูงนะหรือคนหมู่มากอะไรประมาณนี้เขาชอบแบบนั้นเนาะเออเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะบางคนนะคะเป็นคนที่เมกะโปรเจกต์ในหัวเขาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่เขาไม่ค่อยลงมือทำอะเขาคิดอย่างเดียวอะเออคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำสักอย่างเลยอะนะไอสิ่งที่เขาคิดนี่มีแต่เมกะโปรเจกต์ทั้งนั้นเลยนะมีแต่โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะแต่ถ้าลงมือทำสำเร็จหมดทุกอย่างเลยนะแต่เขาไม่ค่อยลงมือทำเนาะ เออ เจอปัญหาบางครั้งก็แบบไม่แก้ด้วยนะคนคนนี้หันหลังให้กับปัญหาเลยทีเดียวเออประมาณนั้นนะหันหลังให้อ่ะ อืม เนาะไม่แก้อ่ะทิ้งมันไว้แบบนั้นอ่ะนะทั้งๆที่เป็นคนฉลาดนะเป็นคนเอาตัวรอดเก่งนะคะเป็นคนเอาตัวรอดเก่งมากๆเลยเรื่องงานเขาไม่ได้มีปัญหาแสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาแบบ คือลักษณะแบบไม่ชอบอะไม่ชอบความวุ่นวายหรือไม่ชอบอะไรประมาณนี้คือเหมือนโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงอะถ้ามีปัญหาก็จะหลบไปอยู่ในโลกของตัวเองทันทีเลยไอ้คนคนนี้นะที่คุณมาถามถึงนะคะแต่เรื่องงานเขาไม่มีปัญหานะเออถ้าเขาเอาความเก่งความฉลาดนะที่เขาไปใช้กับการทำงานของเขามาใช้ในเรื่องส่วนตัวบ้างเนาะชีวิตมันก็น่าจะง่ายกว่านี้ เพราะเรื่องงานนี่คือดูดีมากๆเลยแต่เรื่องส่วนตัวของตัวเองทำไมชอบแบบหันหลังให้กับทุกอย่างหันหลังให้กับปัญหานะเป็นแบบนี้บ่อยนะคนคนนี้เออนะ คิดแหละคิดแต่ไม่ลงมือทำสักอย่างเลยอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะมีเด่นอยู่อย่างเดียวคือเรื่องงานนี่แหละงานเขาเด่นมากเลย ไม่ค่อยมีปัญหาประสบความสำเร็จแล้วแหละเป็นคนมีเสน่ห์คนคนนี้นะคะ หาลู่ทางหาช่องทางเก่งแล้วโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันเนาะเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรคนคนนี้ เจ็ดดาบ หก เหรียญ สาม ดาบ เฮอร์มิต แล้วก็ แปดเหรียญนะคะ ไม่ได้วางแผนอะไรสักอย่างเลยอะ เราบอกแล้ว นะ เขาลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยอะถ้าถามความสัมพันธ์ของคุณนะ นะคะ เออ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันนิ่งอะคนคนนี้มันนิ่งอะ เออ ดูดูแล้วอะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันดูนิ่งๆอะ มันดูแบบ ขอโทษจริงๆนะถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณคุณออกไปได้เลยนะเขาวางแผนจะทำอะไรนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออความสัมพันธ์อ่ะความสัมพันธ์แบบลักษณะแบบถอยหลังลงคลองอ่ะ เออถามว่าวางแผนอะไรไหม มันไม่ได้วางแผนอะไรเลยอ่ะมันแบบลักษณะแบบลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยอ่ะเออได้แต่คิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำอย่างเดียวไม่ไม่ลงมือทำอ่ะนะ เออแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายด้วยนะคะกองนี้นะเราบอกไว้ก่อนเลยนะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดหรือเปล่ามันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันถึงแบบไปไม่ถึงไหนอ่ะ มันทำให้แบบเขาไม่ได้วางแผนอะไรอ่ะเพราะว่าเขามัวแต่ตัดสินใจอยู่นั่นแหละมีทางสองทางให้เลือกด้วยนะตอนเนี้ยเนาะกำลังตัดสินใจนะแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลยอ่ะยังหาทางออกไม่ได้เลยอ่ะ เครียดมากๆเลยนะเออกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวนะเขารู้สึกรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะตอนเนี้ยนะกับความสัมพันธ์อะก็เลยไม่ได้วางแผนอะไรสักอย่างเลยเท่าที่เราดูนะ อืม คุณต้องระวังนะถ้ามันเป็นรักสามเศร้านะ เออ ถ้าหากว่ามันเป็นรักสามเศร้านี่มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะจบลงนะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์น่ะมันจะจบลงนะ ได้ ได้แบบง่ายๆเลยนะ เพราะเขาเป็นคนชอบหันหลังให้กับปัญหานะ คุณนึกออกไหม ถ้ามันเป็นอะไรที่มันปวดหัวหรือเป็นอะไรที่มันยากหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ทำอะไรเลย เขาหันหลังให้เลย ไม่แก้ปัญหาไม่อะไร คือทิ้งไปเลยอะ คนคนเนี้ย นะ เออ เพราะ เพราะว่าเราดูพลังงานของเขาแล้วอะ เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความรักอะ งานกับเงินนี่เด่นมาก เราบอกไว้เลย เรื่องงานเขาเด่นมาก เหมือนเขาให้ความสำคัญกับเรื่องงานซะมากกว่า คนคนนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก อะ อย่างนี้ดีกว่า เราพูดประมาณนี้ดีกว่านะ เออ ถ้าเป็นเป็นความรักที่ดี มันเป็นความรักที่มันใช่นะคะ เออ เขาก็คงโอเคอยู่ แต่ถ้าเขารู้สึกไม่แน่ใจ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นรักซ้อนหรืออะไร คนคนนี้แบบดูแล้วมันมันเหนื่อยอ่ะ มันวุ่นวาย เขาหันหลังให้เลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ยังไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้น และมีโอกาสที่มันจะถอยหลังลงคลองด้วยนะ มันเหมือนห่างไปเรื่อยๆอ่ะ จนในที่สุดความสัมพันธ์มันก็จบไปอ่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ เออ คุณลองไปสังเกตดูแล้วกันเนาะ มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันกระดึบ มันกระดึบกระดึบไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ เออ มันดูแบบกระชับขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ไม่เห็นจะเหมือนแบบนี้เลย คุณไปดูกองอื่นนะคะ คุณคงมาเลือกกองผิดแล้วแหละนะคะ ไปเลือกกองใหม่เนาะ เออ นั่นแหละ ไปเลือกกองใหม่นะคะ กองนี้ยังไม่ใช่ของคุณเนาะ เออ ดูเครียดจังเลยนะคะ ดูแบบความสัมพันธ์มัน มัน มันไม่ไปข้างหน้า มันถอยหลังนะคะ แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เราดูแล้วอ่ะ เขาไม่ได้คิดที่จะขอโทษจริงๆนะ มันเป็นความสัมพันธ์ณตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันจริงจังอ่ะ เออ ไม่ได้เป็นอะไรที่มันจริงจังอ่ะ แล้วมันมีโอกาสที่จะจบลงสูงมากๆเลยเนาะ เออ กองนี้ก็จะประมาณนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เออ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ กับหัวข้อเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ สามใบ ใบแรก The Wheel ใบที่สอง The Empress ใบที่สาม สิบดาบ พลังงานของคุณนะคะ เอ่อ มีคนเกิดวันพฤหัสวันศุกร์ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ วันที่สิบ วันที่สาม วันที่หนึ่งได้นะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้เนาะ เออ กองนี้ระวังนะคะ เรื่องสุขภาพเนาะ หรือไม่อย่างนั้นก็มีเกณฑ์จะได้ไปงานขาวดำหรือไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ระวังนะคะ ถ้าตัวเองไม่ป่วยนะคะ ก็ระวังผู้ใหญ่ในบ้านเนาะ ผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่านะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นแบบผู้หญิงด้วยก็ได้เนาะ เออ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะแบบเจ็บป่วยไม่สบายนะ คนที่บ้านนั่นแหละนะคะ เอ่อดวงของคุณนะคะกำลังจะมีการเปลี่ยน ดวงของคุณมันจะมีการเปลี่ยนจบกับสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อไปเริ่มต้นกับอีกสิ่งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะการตัดจบกับอะไรบางอย่างนะการสิ้นสุดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับอะไรบางอย่าง มันขึ้นแบบนี้นะคะ เอ่อดวงของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ ดวงแข็งมากๆเลยเออไม่ค่อยจะเป็นอะไรกับใครง่ายๆหรอกนะคะไม่ค่อยจะเป็นอะไรกับใครง่ายๆเนาะเป็นคนที่ดวงแข็งเป็นคนที่ เอ่อดวงของคุณจะได้เป็นที่หนึ่งนะจะไม่ได้เป็นที่สองรองใครแต่จะได้เป็นโอลิวันหรือเปล่าก็อยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนเนาะเออนะคะก็อยู่ที่คู่ของคุณนะมีบุญมีวาสนาร่วมกันมาแค่ไหนนะคะดวงของคุณมันกำลังจะเปลี่ยนมันถึงเวลาแล้วนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาเริ่มหมุนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดวงอะไรก็แล้วแต่นะบางคนก็ลักษณะแบบ เอ่อใกล้จะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะแต่การที่คุณใกล้จะหมดเคราะห์ก็ระวังเศษกรรมด้วยนะคะก็มันอาจก็จะมีมากระทบกับชีวิตคุณบ้างนะแต่ถ้าหลุดจากช่วงนี้ไปได้อาจจะเป็นการเจ็บป่วยไม่สบายอุบัติเหตุอะไร เอ่ออะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่น่าร้ายแรงอะไรเพราะมามากับเดวิลนะคะมากับไพ่ดีเนาะก็ถือซะว่าฟาดเคราะห์หรือคุณโดนโกงนะโดนโกงโดนแบบ เออโดนโกงหรือว่าโดนใครแบบเชิดเงินไปยืมตังไปไม่คืนหรืออะไรนะไพ่บอกให้คุณอโหสิกรรมนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมที่คุณจะต้องมาเจอ เมื่อคุณอโหสิกรรมนะคะ ก้าวข้ามผ่านไปได้คือคือเหมือนปล่อยวางได้นะคะปล่อยวางได้อโหสิกรรมได้คุณจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์นะคะประมาณนั้นเนาะ เออแต่ละคนน่ะบุญกรรมทำมาไม่เท่ากันการฟาดเคราะห์ครั้งนี้จะหนักเบาไม่เท่ากันนะคะบางคนอาจจะหนักมากนะถ้าโดนโกงอาจจะสูญเสียเป็นแสนเป็นล้านบางคนอาจจะหลักร้อยหลักพันเออนะอโหสิกรรมได้คุณจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเลยนะคะเนาะดวงของคุณเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตเลยได้ด้วยซ้ำไปนะคะทำอะไรที่เป็นของตัวเองได้เพราะคุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเป็นคน กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะจิตใจเข้มแข็งมากๆเลยไม่ค่อยจะลังเลอะไรนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยเนาะเออเป็นได้นะคะบางครั้งนะคนรอบข้างก็ดูคุณดูหยิ่งๆไปสักหน่อยนึงเออดูเหมือนแบบดูหยิ่งๆนะดูแบบ เออดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแบบไม่ค่อยสนใจใครหรืออะไรประมาณนั้นเออเขามองประมาณนั้นซึ่งจริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนใจดีนะเออมันต้องแยกให้ออกนะคะระหว่างเออระหว่างเราเราแบบ อะไรนะระหว่างคนที่แบบ ไม่รู้จักอะคำว่าหยิ่งกับความคำว่าไม่รู้จักอะ <laughs> นึกออกไหมเออคนเรามันก็คงไม่จะไม่ไป friendly กับทุกๆคนหรอกเนาะบางทีไม่รู้จักนะจะให้ดู friendly ได้ยังไงเนาะเออแต่ถ้ากับเพื่อนกับฝูงรู้ว่าเป็นคนใจดีนะเออ ไม่ต้องห่วงนะดวงของคุณเนาะไม่ได้เป็นที่สองรองใครเออฟาดเคราะห์นะจ๊ะคนดี <laughs> ไพ่บอกแบบนี้เออฟาดเคราะห์ไปเนาะจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะจ๊ะ มาดูกันเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรลืมบอกไป เออถ้าเป็นผู้ชายมาจับนะคะ คุณนี่ดวงนารีอุปถัมภ์เลยเนี่ย <laughs> เออนะดวงนารีอุปถัมภ์นะเออนารีที่แบบ นารีที่มีเงินมีทองนารีที่ ไม่ขี้เหร่นะ เออมาดูกันนะคะก็วางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไรคนคนนั้นเขาเป็นใคร อัศวินถือเหรียญ สิบถ้วย แฮงแมน หกไม้ แล้วก็เฮลิเฟนนะคะ โอ้นี้ก็เป็นใครคนคนนี้เป็นคนดูดีขึ้นไปนะคะ เออถึงขั้นหน้าตาดีเลยทีเดียวเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะเป็นคนดูดีนะดูดีไหมล่ะ <laughs> เนาะเป็นคนดูดีนะเนี่ยนะคะเออเป็นคนดูดีนะคะเป็นคนที่แบบ เอ่อถ้าไม่สวยหล่อก็คือดูดีขึ้นไปนะคะดูซิดูแต่งตรงแต่งตัวมีพร็อพพร้อมนะแต่งตัวดีเห็นไหมนะแต่งตัวดีนะคะเออไม่ดูดีนี่ไม่น่าออกจากบ้านหรอกเนี่ยคนคนนี้ดูซิสวยไหมล่ะเออดูดีมากๆเลยนะคะทุกอย่างตกแต่งพร้อมเห็นไหม <laughs> เป็นคนที่ทำอะไรวางแผนห้าปีสิบปียี่สิบปีนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ดูแปลกๆคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นคนคนนี้เป็นคนแปลกๆเป็นคนสุดโต่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดมีความเป็นนักเลงในตัวนะคะแต่ก็เป็นคนที่รู้อะไรผิดรู้อะไรถูกนะคะรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะแต่บางครั้งกิเลสมันก็บังตาบ้างเนาะ <laughs> เออแต่ก็ยังดีนะที่ยังมีจิตสำนึกนะคนนี้มีจิตสำนึกอยู่นะคะของความดีเนาะเออความดีความชั่วรู้หมดนะคะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายกลัวเมียนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เขาจะเอาสามีเขาอยู่นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะเออเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่เออมีคนมาขอคำปรึกษาเขาเยอะคนคนนี้เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะมีคนนับหน้าถือตา เขาเยอะนะคะคำพูดของเขานี่ทุกทุกคนนี่เชื่อได้สนิทใจนะไปไหนมาไหนไม่มีตังค์สักบาทนะไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเขาเขาลำบากเขาไม่มีเงินนะเออเขาดูดีเนาะ <laughs> ดูน่าเชื่อถือประมาณนั้นนะคะเรื่องงานไม่มีปัญหาคนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะในเรื่องงานหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเรื่องงานนะ ประมาณนั้นเนาะ มาดูกันนะคะเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้อย่างไร The Devil เอ่อ Chariot King ถือเหรียญ The Moon Hermit ไพ่ใหญ่เพียบเลยอะคนคนนี้นะคะวางแผนไว้กับคุณไว้ยังไงนะ วางแผนไว้ยังไงล่ะทีเนี้ยนะมาทั้ง The Devil The Moon เลยนะ Chariot ก็มาเนาะเออ ก็ ถ้าคุณนะคะยังไม่ได้คบกันจริงจังนะไปไหนมาไหนกับเขานี่ไม่รอดนะเนี่ยเขาคิดจะแบบสเวกแก๊กนะสิบแปดบวกอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคิดจะสเวกแก๊กนะคิดจะสิบแปดบวกไปดูดีๆนะเขาโสดหรือยัง <laughs> มาทั้ง The Devil มาทั้ง The Moon เลย <laughs> นะคะเออไปดูดีๆนะคะไม่มั่นใจเนาะ เออ มีมีทั้งแบบอย่างเงี้ยทั้ง The Moon ทั้ง The Devil เนี่ยคุณไปดูก่อนนะคะเอออย่าเพิ่งใจร้อนนะไพ่บอกอย่าใจร้อนนะกับคนคนนี้ดูไปก่อนเออดูไปก่อนนะแต่พร้อมเปย์เลยนะคนคนนี้พร้อมเปย์เลยกับคุณเนี่ยนะคะไปไหนมาไหนนี่สเวกแก๊กแน่นอนนะไม่รอดนะคะไปไหนมาไหนกับเขาไม่รอดเนี่ยแค่ขึ้นรถไปกับเขาก็ไม่รอดแล้วนะ <laughs> ถ้าคุณยังไม่พร้อมให้คุณดูไปก่อนไพ่บอกแบบนี้นะคะเออไพ่บอกแบบนี้นะเขาก็จะพาคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่งเขาจะชวนไปนะถ้าคุณเผลอไปกับเขาหรือเขาพลาดไปกับเขาเนี่ยคุณก็ต้องทำใจได้เลยว่าคุณไม่รอดแน่ บอกไว้ก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้เร็วๆนี้นะนะคะเออก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะยังไงถ้าคุณยังไม่พร้อมนะคะให้คุณปฏิเสธไปก่อนบอกเออเนี่ยเรายังเพิ่งรู้จักกันขอดูก่อนนะอะไรประมาณนี้นะคะเอออย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะคะเพราะว่าสายเปย์ก็มาเนาะมาแล้วสายเปย์นะคะเออคิงถือเหรียญนี่ร่ำรวยนะคะ <laughs> เออรวยเนาะเออพร้อมเปย์เธอพร้อมไหมพร้อมจะไปกับเขาไหมเพราะว่าไปแล้วก็ไม่รอดนะจ๊ะคนดี <laughs> ประมาณนั้นนะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อ่าขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ